สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
จังหวัดนี่เด้อ ถูกรางวัลที่ 1 รับ 12 ล้าน ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 โดยผลการออกรางวัลมีดังนี้ รางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้านบาท 2133388 เลขท้าย 2 ตัว 1 รางวัล รางวัลละ 2,000 บาท 06 ล่าสุด มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ออกหมายเลข 2133388 จำนวน 2 ใบ พร้อมระบุว่า ปาดอ้ายเจ้ารางวัลที่ 1 เจ้ามาถืกคักแท้ 12 ล้าน เฮ็ดงานอยู่ท็อปโรบินสัน คงเป็นผู้โชคดีอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด ที่ถูกรางวัลที่ 1 เตรียมไปขึ้นเงินรับ 12 ล้านบาทกันเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ